ที่คุณตัดขาดไปแล้ว เขาจะมีโอกาสวนกลับมาในชีวิตของคุณอีกไหม จากคำถามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่เล่าเรื่องและตอบคำถามนี้กันค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะ นี่คือพลังงานรวม อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นในคำตอบของไพ่เล่าเรื่องไปพร้อมๆกันค่ะว่า คนที่คุณตัดขาดไปแล้ว เขาจะมีโอกาสในการวนกลับมาในชีวิตของคุณอีกไหมนะคะ เดี๋ยวหมอขอดูสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ในเวลานี้หน่อยค่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของคุณบ้างนะคะ ใบแรกเลย ไพ่ใบแรก5ไม้เท้า มันคือความว่าความสับสนค่ะ ณ เวลานี้ คนคนนี้มันทำให้คุณรู้สึกค่อนข้างสับสน หรือมันมีเรื่องวุ่นวายที่ทำให้เข้ามากระทบในความรู้สึกของคุณ คุณเลือกในการที่จะจบ คุณเลือกในการที่จะตัดนะคะ ถามว่าใจของคุณน่ะ คุณรู้สึกดีไหมกับการที่จะต้องตัดเขาออกไปจากชีวิต คุณไม่ได้รู้สึกดีหรอก คุณยังรู้สึกกับเขา แต่การที่คุณต้องตัดเพราะคุณไม่อยากจะมีปัญหาที่มันจะเพิ่มขึ้นในอนาคต เพราะตอนนี้เวลานี้ตัวเขาเองก็ไปเลือกคนใหม่แล้ว และในขณะเดียวกันคุณไม่อยากจะให้ทุกอย่างมันเป็นปัญหาคาราคาซังแบบนี้อีกต่อไป คุณเลือกในการเฉือนใจ เฉือนความรู้สึกตัวเอง คุณเลือกในการจบไป บล็อกเขาไป ตัดขาดเขาไป เพราะคุณไม่อยากที่จะอยู่ในวังวนของปัญหาเรื่องเกี่ยวกับรักสามเศร้าหรือความสัมพันธ์ที่มันไม่สามารถที่จะชัดเจนไปได้มากกว่านี้ในอนาคตนะคะ ทีนี้เราขอดูหน่อยแล้วกัน ความคิดความรู้สึกของเขา คนที่คุณโดนคุณบล็อก โดนคุณตัดขาดไป ณ เวลาเนี้ย เขาคิดเขารู้สึกอะไรยังไงกับเรื่องของคุณบ้าง ใบแรกเลยนะคะ ไพ่มันขึ้น1เหรียญ หมายความว่าตัวเขาเองอะในใจนึงเขาก็รู้สึกว่า เขาเองก็ใจหายนะ ในการที่คุณตัดจบเขาไป เขายังมีหลายๆเรื่องที่ยังอยากจะคุยกับคุณ เขายังคิดถึงคุณอยู่เลย เขายังนึกถึงคุณอยู่เลยนะคะ เขายังอยากจะกลับมาคุยกับคุณอีกครั้ง แต่เมื่อคุณเลือกในการจะตัดจะจบกับเขาไป เขาได้แต่คิดถึงความผูกพันเก่าๆที่เคยมีคุณ แต่ได้แต่คิดถึงในมุมของตัวเขาค่ะ ทีนี้ถามต่อเลยค่ะว่า ในเมื่อคุณและเขาตัดขาดออกไปจากกัน คุณเป็นฝ่ายในการเลือกตัดขาดเขาไปแล้วเนี่ย มันจะมีโอกาสไหมในการที่คุณและเขาจะวนกลับมาหากันในอนาคตนะคะ ไพ่มันขึ้น7ไม้เท้านะคะ มีค่ะ มันมีโอกาสที่คุณและเขายังวนกลับมาหากัน วงเวียนแห่งโชคชะตา มันมีโอกาส เหมือนตัวเขาต้องกลับมาเพื่อชดใช้บางอย่างให้กับคุณ นะคะ เขาต้องมีการกลับมาได้ชดใช้บางอย่างให้กับคุณ ในช่วงเวลาที่คุณลืมเขาไปแล้ว ปล่อยวางเรื่องของเขาไปแล้ว คุณเริ่มกลับมาใจดี กลับมาโอเคกับตัวเองมากยิ่งขึ้น กลับมารักตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างที่หมอบอกว่าในขณะที่คุณพยายามเดินหนีในปัญหานี้ ตัดเขาเพื่อจบสิ้นทุกอย่าง แล้วคุณอยากเริ่มต้นใหม่ มันเป็นช่วงเวลาที่เขานึกถึงคุณ นึกถึงมาก คิดถึงมาก ในขณะเดียวกันที่คุณเริ่มรักตัวเอง กลับมา โฟกัสที่ตัวเองมากขึ้น กลับกลายเป็นตัวเขาเองและโชคชะตาที่มันจะหมุนวนให้คุณกับเขาต้องกลับมาชดใช้กันอีกครั้ง นะคะ The Devil มันขึ้นมา และตัวเขาเองนั่นแหละ อาจจะเป็นตัวเขาเองที่ อยากให้คุณกลับมาหาเขาอีกครั้ง นะคะ พวกคุณมีโอกาสในการวนกลับมาหากัน ถ้าตอนนี้คุณบล็อกกันไปอ่ะ หมอคิดว่าไม่ มันน่าจะเป็นช่วงประมาณปลายปีอ่ะ ถึงจะมีโอกาสในการที่จะวนกลับมาคุย กลับมาทัก กลับมาหากันได้อีกครั้ง นะคะ มันมาจากสถานการณ์นะ ถ้าเป็นในเรื่องของการติดต่อผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆ อาจจะยาก เพราะนั่นเป็นเพราะตัวเขาอ่ะ ตัวคุณอ่ะ บล็อกเขาทุกช่องทาง แต่มันจะมีในเรื่องของงาน connection หรือว่า กลุ่มคนใดๆก็ตามที่เป็นสังคมอ่ะ ทำให้พวกคุณต้องวนกลับมาเจอกัน นะคะ การวนกลับมาเจอกันผ่านโชคชะตาในครั้งนี้ ตัวเขาจะไม่ยอมปล่อยให้คุณหายไป ตัวเขาจะกลับมาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่มันเป็นการกลับมาที่คุณเองอาจจะไม่ได้ต้องการขนาดนั้นนะคะ คุณจะมีความเย็นชากับเขา คุณเลือกในการเย็นชากับเขา เพราะคุณจะไม่ต้องการในการที่จะกลับมาอยู่ในมุมนั้น กลับมาอยู่ในจุดของความเสียใจอะ แต่ด้วยความที่คนคนหนึ่งที่มันเคยนึกถึงคุณตลอด รู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณ การหายไปของคุณ มันทำให้เขานึกถึงคุณตลอด ความรู้สึกของเขาคืออยากจะกลับมาดูแลกลับมาชดใช้บางอย่างกับคุณ ซึ่ง มันเหมือนกับที่เขาเคยทำกับคุณ จุดที่เขาเคยเย็นชากับคุณ จุดที่เขาไม่เคยสนใจความรู้สึกของคุณ ณ โมเมนต์นี้ ถ้าเขากลับมา เขาจะได้อยู่ในจุดนั้น จุดที่คุณไม่ได้สนใจ จุดที่คุณพยายามถอยห่าง ตัวคุณอาจจะทรมานค่ะ แต่คุณก็ไม่อยากกลับไปอยู่ในจุดที่เจ็บแบบนั้นอีกนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปจากสิ่งที่เห็นจากหน้าไพ่เลยนะคะ คนที่คุณบล็อกไปตัดขาดไป เขายังคิดถึงคุณ การหายไปของคุณมันทำให้เขาทบทวนเรื่องราวระหว่าง คุณกับเขาในหลาย ๆ อย่าง ทบทวนในสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณในหลาย ๆ สิ่ง นะคะ และมีโอกาสค่ะในการที่เขาจะวนกลับมาเพื่อชดใช้บางอย่างให้กับคุณ แต่ความสัมพันธ์นี้ถ้าถามว่ามันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหมมันเป็นแค่การกลับมาเพื่อชดใช้ให้กันบางอย่างแต่มันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่จะกลับมาเพื่อรักกันขนาดนั้น เพราะใจของคุณ มันไม่ได้กลับไปอยากจะแบบกลับไปรักกลับไปคบขนาดนั้นแล้วอะแต่กลับไปเป็นตัวเขาที่ยังนึกถึงคุณยังเสียดายคุณยังรู้สึกผิดต่อคุณ มันเป็นโชคชะตาแห่งเขาเรียกว่ากฎแห่งกรรมอะ เขาเคยทำไม่ดีกับคุณ ส่วนตัวคุณกลับรักตัวเองมากขึ้นปกป้องตัวเองมากขึ้น พอในจังหวะหนึ่งที่โชคชะตามันหมุนกลับมันกลับกลายเป็นตัวคุณที่พยายามถอยห่างและตัวเขาที่พยายามวิ่งตามคุณ นี่มันคือเรื่องของโชคชะตานี่มันคือเรื่องของกฎแห่งกรรม นะคะอันนี้หมออ่านตามสิ่งที่เห็นจากหน้าไพ่